ดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆ วันนี้พามาชมชาวนาตัดหญ้านะคะ ตัดหญ้าแล้วอนุรักษ์นกด้วยค่ะ ช่วงนี้ยังตัดหญ้าได้อยู่ เพราะว่านกเอ่อออกจากไข่แล้วนะคะ แล้วก็จะเขาจะอนุญาตให้ตัดเป็นได้บางช่วงค่ะ ตัดไปด้วยแล้วก็ต้องดูด้วยว่านกเอ่อ ก็อนุญาตให้ตัดช่วงไหน ช่วงนี้ยังตัดได้ แต่ถ้าเราจะเดิน อันนี้อันนี้นกเยอะนะคะ แต่ถ้าเราจะเดินไปในใน ในที่นาที่ที่เขาปลูกปลูกหญ้าอยู่เนี่ย เราต้องขออนุญาตก่อนนะ ถ้าเขาไม่อนุญาตเราก็เดินเข้าไปไม่ได้ เพราะว่านกเขาฟักไข่ออกลูกมา เขาไม่อนุญาตเลยค่ะ นี่ อันนี้เขาตัดหญ้าได้นะคะ ช่วงเนี้ย ขออภัยค่ะเสียงรบกวน ขออภัยนะคะ ตัดหญ้าด้วยอนุรักษ์นกไปด้วย อันนี้เจ้าของเขานะคะน่ะ คนอื่นเข้าไปไม่ได้นะ ถ้าไม่อนุญาตอ่ะ นี่ นี่นะคะ ก็จะ ยังให้ตัดได้ช่วงนี้ นี่นะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะพา พามาชม ขออนุญาตนะคะ ถ้าเดินเดินเร็ว นู่น อันนั้นเจ้าของเขา เขาจะตัดไปเลี้ยงงัว เลี้ยงแพะ เลี้ยงแกะค่ะ อันนี้ อันนี้ก็ อันนี้ โอ้ เขาชอบเดินออกกำลังกายกันค่ะ นี่นี่นี่นะคะ นี่ เดี๋ยวจะพามาชมป้าย ป้ายนี่นะคะ นี่ ตัดหญ้าด้วย อนุรักษ์นกไปด้วย อันนั้น โอ้ ห่านมาเต็มเลย นู่นห่าน ห่านธรรมชาติ อันนี้ป้ายค่ะ ป้ายอนุรักษ์นก เห็นไหมคะนี่ นี่เขาก็จะบอกไว้เลยว่าอนุรักษ์นก อันนี้เป็นแบบที่โล่งกว้างอะไรงี้ ไปก็ เนี่ยจะมีหน้าไหนตอนไหนอะไรเขาจะให้แบบ นี่ นกเขาก็จะมาวางไข่ นี่เลยค่ะ นี่ เดินสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้นะคะเนี่ย ต้องขออนุญาตด้วย เขาจะอนุญาตให้ตัดหญ้าช่วงไหนอะไรอย่างนี้ แต่ถ้าเราเดินไปแบบ จะไปเหยียบไข่นกลูกนกอะไรเงี้ยค่ะ นู่นชาวนาก็กำลังตัดหญ้าอยู่ ที่นี่เขาดีนะคะ อนุรักษ์ธรรมชาติ อนุรักษ์นก อนุรักษ์ห่าน กระต่ายก็เยอะนะคะที่เนี่ย กระต่ายป่าห่าน ห่านบินมา ดีมากเลยนะ ตัดหญ้าไปด้วย อนุรักษ์นกไปด้วย จำชื่อไม่ได้เลยว่านกอะไร นี่ ขอบคุณมากๆนะคะที่มารับชม ขอบคุณมากค่ะ ตัดหญ้าไปด้วย อนุรักษ์นกไปด้วย เยี่ยมเยี่ยมเลยค่ะ